สวัสดีค่ะ ครัวแม่ตุ๊กกี้ค่ะ วันนี้แม่ตุ๊กกี้จะพาทุกคนมาพับซองใส่แซนด์วิชกันนะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อของกระดาษที่แม่ตุ๊กกี้ใช้นะคะ ขั้นตอนแรก พับกระดาษให้เป็นสามเหลี่ยมเลยค่ะ กระดาษที่เราใช้จะเป็นขนาด สิบสองคูณสิบสอง เซนติเมตรนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ พับครึ่ง แล้วก็พับครึ่งอีกรอบนึงค่ะ เนี่ยนะคะ ทำตามแม่ตุ๊กกี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้แม็กเย็บเลยค่ะ เม็บ เย็บตรงมุมเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเย็บก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ พับตูดเล็กน้อย <laughs> เวลาใส่ถุงจะได้ตั้งได้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอัน เดี๋ยวแม่ตุ๊กกี้จะพาทำอีกอันนึงนะคะ กระดาษจะเป็นขนาด สิบสองคูณสิบสอง เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พับครึ่งเป็นสามเหลี่ยมค่ะ สำหรับกระดาษเราจะเอา ยี่ห้ออะไรนำมาใช้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ พับครึ่งอีกรอบนึง แล้วก็แม็กเย็บตรงมุมเลยค่ะ เวลาใส่ก็อย่างนี้เลย นี่นะคะ พับตูดเล็กน้อย นี่นี่นะคะ ตัวอย่างที่แม่ตุ๊กกี้ใช้ อันนี้แม่ตุ๊กกี้นำมาใช้จริงนะคะ ขายตอนเย็นทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ใช้งานง่ายค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ตุ๊กกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตุ๊กกี้ด้วยนะคะ